สวัสดีค่ะพบกับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วทุกสัปดาห์เลยทุกวันจันทร์ค่ำๆได้เวลามาดูแลตัวเอง เรื่องของความสวยความงามแล้วก็สุขภาพกันด้วยนะคะคุณหมอขา
ค่ะ
สัปดาห์นี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอาทิตย์ก่อนๆเราคุยเรื่องความสวยความงามกันไปเยอะแล้ว เห็นแว่วๆว่าวันนี้คุณหมอจะคุยเรื่องของสุขภาพกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
รูปร่างเป็นสิ่งสำคัญ
ไม่ใช่ สวยแต่หน้าอย่างเดียวรูปร่างต้องดีด้วยหุ่นต้องเป๊ะ
หุ่นต้องเป๊ะด้วย
เป๊ะเหมือนหน้า <chuckles>
โอ้โห จริงๆนะคะ ถ้าหน้าเป๊ะแล้วหุ่นเจงก็ไม่ได้เหมือนกันแต่จะเป็นประเด็นอะไรเนี่ยคุณผู้ชมรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ใช่แล้ว <chuckles>
เพราะว่าช่วงแรกของรายการค่ะ เราจะให้คุณหมอมาคุยข่าวกับประเด็นร้อนๆ ประเด็นที่อยู่ในกระแสกัน หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยอไวเต้เซรั่มบำรุงผิวให้หน้าขาวใสลดกระฝ้าจากประเทศเกาหลี มีข่าวที่เห็นแล้วช็อกค่ะ คุณผู้ชมอาจจะตกใจกับข่าวนี้นะคะ มีคนกินสำลีแล้วก็อัพยา
Oh my god <laughs> กินได้ยังไง
เพื่อเป็นวิธีการลดหุ่นของซูเปอร์โมเดลเขาอะค่ะ
ใช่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 
อันนี้เป็นข่าวจากประเทศรัสเซียนะคะ เขาบอกว่าวงการแฟชั่นตอนนี้นี่โอ้โห ถือว่าเป็นเทรนด์ที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเลย
เสียสุขภาพอย่างมากมายอืม
ใช่เขาบอกว่านางแบบส่วนใหญ่เนี่ยจะฟิตหุ่นให้กลายเป็นไซส์ศูนย์
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าเขาจะแบบว่าต้องเอวบางร่างน้อยถึงจะใส่แล้วสวยอืม
ใช่ค่ะ คือปกติเนี่ยถ้าเราไปเมืองนอกเราก็จะไซส์แบบถ้าเป็นอเมริกาก็จะ 34 36 ว่าไป ยุโรปก็เบอร์โน้นนี้นั้น อันนี้ไซส์ศูนย์คือ
สี่สอง
ใช่
ศูนย์
เล็กมากค่ะ
อื ม
เป็นนางแบบรัสเซียอายุ 22 ปีนะคะ เธอชื่อดิกเตียนะคะ เธอคนนี้ออกมาเปิดเผยค่ะว่า เธอเองเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางให้ผอมกระรองเหมือนคนขาดสารอาหาร และวิธีการที่ในวงการนางแบบใช้กันคืออดอาหาร อัพยา ไปจนถึงกินสำลีเพื่อไม่ให้รู้สึกหิว แล้วเขาบอกว่าก่อนเดินแบบ 1 สัปดาห์ค่ะ จะอัดบุหรี่วันละซอง กินยาลดความอ้วน กินยาระบาย ฉีดยากระตุ้นการเผาผลาญอาหาร จนทำให้หุ่นเธอกลายเป็นหุ่นผอมกระรอง
สวยจริงหรือเปล่าเนี่ยอืม
นั่นสิคะคุณหมอคะอีกหนึ่งเคสค่ะ อันนี้ชื่อเป็นพยาบาลด้วยคนนี้แฮร์เรียตสมิธอายุ
อ้าว
26 ปี
อืม
บอกว่าครั้งหนึ่งเคยเฉียดตายมาแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมคงได้เห็นภาพ เธอเคยเป็นโรคอะนาร็อกเซีย และน้ำหนักผายผอมถึง
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
31 กิโลกรัม 31 นี่ตอนนี้อยู่ป.4 นะคะ 31 เนี่ยค่ะ
อืม <chuckles>
<laughs> น่ากลัวมากซึ่งมันถือเป็นค่านิยมที่ผิดไหมคะคุณหมอคะ
มันมากเกินไปหมอว่ามันมากเกินไปใช่เพราะว่ามันมีส่งผลเสียต่อสุขภาพระยะยาวด้วย
ค่ะ
แล้วอย่างเมื่อกี้เคสแรกที่แบบว่าใช้อะไรนะมีอัพยา
ยา สูบบุหรี
นะสูบบุห่รี่นะสูบบุหรี่มันมีสารที่ช่วยทำให้ไม่อยากอาหาร
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีอะไรอีกนะที่เขาใช้
มีกินสำลีเพื่อทดแทนว่าเรากินแล้ว
สำลีโอ้ my god ระบบใช่อันนี้นี่ระบบการย่อยและการดูดซึมเสียหมดแล้วอย่าลืมนะระบบการย่อยและการดูดซึมเนี่ยคือหมอให้ความสำคัญมันเท่ากับความสัมพันธ์รองจากสมองเลย
ค่ะ
ถ้ากินสำลีเข้าไประบบการย่อยเสียการดูดซึมเสีย
อืม ค่ะ
สารอาหารที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองก็ต้องไม่มีด้วย
อืม
พอไม่มีอีกหน่อยก็จะมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆรวนทั้งระบบเลยใช่
รวนทั้งระบบเลย ค่ะอืม
ถ้าจะลดความอ้วน
ค่ะ
นะถ้าจะให้หุ่นดี ก็ต้องดูแลสุขภาพ
อื
เพราะว่าสุขภาพที่ดีเนี่ย
ม ค่ะ
จะไม่อ้วนคนที่สุขภาพดีจะไม่อ้วน คนที่อ้วนคือคนที่สุขภาพมีปัญหา
อ๋อ อ๋อ
ไม่ว่าระบบใดระบบหนึ่งมันต้องมีปัญหา
อุ๊ยคุณหมอพูดมานี่มันกลับเหมือนกลับเฟสจากความเชื่อที่เรารู้สึกเพราะเรารู้สึกว่าอ้วนจะทำให้สุขภาพไม่ดีแต่วันนี้
กลับกันใช่ ถูก ถูกต้อง อันนี้คือหัวใจเลย ใช
ได้ยินจากคุณหม่อว่าจริงๆความอ้วนสะท้อนมาจากการมีสุขภาพไม่ดีอยู่แล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลดความอ้วนก็คือทำสุขภาพให้ด
ทำสุขภาพให้ดีี
แล้วน้ำหนักคุณจะลดลงเอง
อ๋อเหมือนแบบจุดปิ้งขึ้นมาแบบ
อืม ใช่
เราชอบไปโทษว่าเอออ้วนกรรมพันธุ์พ่อแม่พาอ้วนลดไม่ลงหรอกนี่อ้วนกรรมพันธุ์หรือสองแบบกินเยอะดิเลยอ้วนสามคือไม่ออกกำลังกายไงก็เลยอ้วนแต่จริงๆแล้วอาจจะมีสาเหตุอื่นๆนอกเหนือจากที่แนทพูดไป
ใช่ ใช่ อืม ใช่ใช่ เยอะด้วย เยอะด้วยใช่
เยอะด้วย
เพราะจริงๆเนี่ยสาเหตุจากพันธุกรรมเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะ
ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้าพ่อกับแม่อ้วนโอกาสที่ลูกจะอ้วนนะเยอะหน่อย
อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้วสาเหตุของความอ้วนเนี่ยมันมาจากการใช้ชีวิตของเรา
ค่ะ
มาจากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่เอง
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะทำให้อ้วน
อืม
โรคจากพันธุกรรมเนี่ยมันมีส่วนแค่ประมาณสัก30%
เท่านั้นเอง
ที่เหลืออีก70-80%น่ะมันอยู่ที่เราทำยังไง
ค่ะ อื
เราทำยังไงกับตัวเราเองอืม
ม ค่ะ จากข่าวที่เราคุยกันในช่วงนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมค่ะแล้วคุณหมอพูดมาแล้วทำให้แนนแบบอยากคุยต่อวันนี้3ชั่วโมงไม่น่าจะจบเพราะผู้หญิงเราหลักๆกลัวอยู่2อย่างค่ะไม่รวมเรื่องของหัวใจนะคะว่ากลัวแฟนทิ้งอะไรอย่างนี้นะคะไม่กลัวแก่ก็กลัวอ้วน
จริงคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพิชิตอ้วนกันด้วยหลักธรรมชาติบำบัดแบบที่คุณหมอบอกไปดูว่าสาเหตุที่แท้จริงมีอะไรแล้วเราจะดูแลตัวเองพิชิตอ้วนพิชิตโรคกันได้ยังไงช่วงหน้านะคะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมิโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยสนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร 0-2954-9440 1 089-900-6100
ปัญหาภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนจัดเป็นปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพที่สำคัญอันดับต้นๆของประชากรโลก โรคอ้วนสร้างผลกระทบทางสุขภาพทั้งกายและสุขภาพจิต ทั้งผลกระทบแบบเฉียบพลันและผลกระทบแบบเรื้อรัง ประเทศไทยต้องประสบกับสถานการณ์ปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่น โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ภาวะไขมันในเลือดสูง โรคมะเร็ง และโรคหลอดเลือดสมอง ภาวะอ้วนจึงส่งผลให้เกิดโรคเรื้อรัง มีผลต่อคุณภาพชีวิตและความสูญเสียทางเศรษฐกิจ เนื่องจากเพิ่มค่าใช้จ่ายทางสุขภาพ และจากภาวะพิการและการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคุยกับหมออัจจิมาค่ะ และวันนี้คุณหมออัจจิมาคนสวยของเราจะชวนคุยกันในเรื่องของพิชิตอ้วนพิชิตโรค คือแน่นอนไม่มีใครอยากอ้วน อ้วนแล้วไม่สวยบุคลิกไม่ดี
ใช่อ้วนเนี่ยคือโรค
แต่ว่าในทางการแพทย์อ้วนคือโรคใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่อ้วนก็คือโรคชนิดหนึ่ง
คือบางคนอาจจะมองว่าคนอ้วนเราต้องเห็นชัดๆเลยว่ามาแล้วตุ้ยนุ้ยพุงพลุ้ยขาเพลอะไรว่าไป
อืมอืม
แต่จริงๆแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอ้วนหรือไม่อ้วนคะ
อุ๊ยจริงอ้วนมีหลายประเภทด้วยนะบางคนอ้วนลงพุงอย่างเดียวก็มี
ค่ะ อา
บางคนก็อ้วนทั้งตัวแต่วิธีดูว่าเราอ้วนง่ายๆเนี่ยก็คือใช้ดัชนีมวลกายนะคะอย่างที่เราก็พอจะมีความรู้กันมาบ้างใช่ก็คือเอาน้ำหนักนะคะหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองถ้าสมมุติว่าเกิน25ก็จะถือว่าอ้วนละ
ค่ะ อืม วัดกันค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะแต่ว่าในคนไทยเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องถึง25ก็ได้ก็จะถือว่ามีเข้าสู่น้ำหนักเกินแล้วนำไปสู่ภาวะอ้วน
ค่ะ นั่นหมายความว่าคนที่อาจจะดูผอมแบบแนอาจจะอ้วนก็ได้
ถูก
ถ้าเรามีดัชนีมวลกายที่เกินมาตรฐาน
ใช่ใช่ก็ต้องมาวัด
ค่ะ
ชั่งน้ำหนักชั่งส่วนสูงแล้วก็ลองดู
คำนวณดู
ใช่คำนวณดู
ทีนี้เนี่ยเราจะเหมือนกับว่าถ้าเรารู้ตัวว่าเราอ้วนเราจะหาสาเหตุเพื่อที่จะไปหาหนทางแก้ได้ง่ายกว่าถูกหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
บอกว่าสำคัญมากนะการรักษาความอ้วนที่ถูกวิธีคือต้องหาสาเหตุ
อืม ค่ะ
ว่าอ้วนเกิดจากอะไรคือไม่ใช่ไปทานยาลดความอ้วนนะคะไม่ใช่ไป
อืม ค่ะ อดอาหารอย่างบ้าคลั่ง
อดอาหารโอ้โหอาหารอย่างบ้าคลั่งนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผิด
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งทำให้เมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญอาหารยิ่งเสียไปนะคะหรือว่าออกกำลังกายอย่างโอ้โห
อืม
ไม่สงสารตัวเองไม่รักตัวเองอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำร้ายร่างกายตัวเอง
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไม่เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ซึ่งคุณหมอบอกแค่ 30% เท่านั้นเองเราจะอ้วนได้จากอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
เยอะมากนะคะอาจจะอ้วนมาจากเรื่องของการทำงานของสมองก็ได้
ค่ะ อืม
เวลาเราเครียด ก็ได้เหมือนกันใช่ร่างกายก็คือจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาฮอร์โมนความเครียดก็จะไปยับยั้งฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกอิ่ม
เครียดก็อ้วน ค่ะ อ๋อ
กินอยู่นั่นแหละเหมือนคุณแนนที่เล่าให้หมอฟังเมื่อกี้
ใช่ค่ะวันก่อนเครียดไม่รู้ทำไงเข้าซูเปอร์
เครียด ใช
ซื้อข่นมกับช็อกโกแลตกินตลอดเลย
นะโอ้โหช็อกโกแลตนี่ตัวห้ามเลย
อื
คือช็อกโกแลตไม่ใช่ตัวห้ามในแง่ของว่ามันทำให้น้ำหนักขึ้นเยอะแต่มันทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายและนำไปสู่โรคอื่นอีก
ม ค่ะ ตายแล้ว <chuckles> ค่ะอ่ะหนึ่งความเครียดทำให้อ้วนสอง
ใช่ ก็ฮอร์โมนตัวอื่นที่อาจจะไปมีผลต่อความอ้วนนะคะก็จะมีในเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์นะฮอร์โมนอินซูลินนะคนที่มีปัญหาฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำการเผาผลาญอาหารก็จะต่ำไปด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
คนที่มีปัญหาดื้ออินซูลินนะคะหรือคนที่มีแนวโน้มความเสี่ยงของการจะเป็นเบาหวาน
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาของความอ้วนได้ง่ายเพราะอินซูลินที่หลั่งออกมาเหมือนกับหลั่งออกมาเยอะแต่ว่าตอบสนองต่อร่างกายน้อยทำให้น้ำตาลไม่ถูกนำไปใช้ก็เกิดเป็นสะสมในร่างกายก็ทำให้เกิดภาวะอ้วนได้เหมือนกันที่สำคัญมากๆหมอว่าเรื่องของการอักเสบเรื้อรังมันเป็นเรื่องที่แบบคนไม่พูดถึงคือคนละเลยไปแต่จริงๆแล้วการอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องของโรคอ้วนได้บ่อยๆนะคะอย่างเช่นบางทีอาจจะมีปัญหาการอักเสบเรื้อรังมาจากความผิดปกติของระบบลำไส้ก็ได้ก็กลับไปอีกแล้วคือเรื่องของการย่อยและการดูดซึมเวลาที่การย่อยและการดูดซึมมีปัญหามันก็จะไปมีผลต่อการทำงานของสมองพอมีผลต่อการทำงานของสมองก็ไปมีผลต่อการทำงานของฮอร์โมนต่างๆเพราะอะไรเพราะว่าสมองก็คือตัวที่สั่งงานร่างกาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ตัวที่ให้อาหารสมองคือลำไส้ก็คือภาวะการย่อยและการดูดซึม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีปัญหาการย่อยและการดูดซึมไม่ดีสมองทำงานผิดปกติก็มี
ระบบรวนหมด
ระบบรวนหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นการอักเสบเรื้อรังเนี่ยสำคัญ
ค่ะ อืม
เราก็ต้องมาดูว่าอะไรที่เป็นสาเหตุของการอักเสบนะคะ
นั่นน่ะสิคะ
มาได้ตั้งแต่อาหารนะคะอาหารที่ก่อให้เกิดการอักเสบทั้งหลายอย่างเช่นในกลุ่มพวกนมผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมทั้งหมดนะคะ
ค่ะ เออ อืม
ช็อกโกแลตโยเกิร์ต
<chuckles> ยกมือเลย
นมเปรี้ยวโยเกิร์ตนมเปรี้ยวในคนไข้บางคนที่ sensitive นะคะแล้วก็จะมีพวกอาหารแปรรูปนะคะ
ค่ะ อืม
ที่จะใส่พวกผงชูรสหรือว่าสารกันบูด
ค่ะ สารกันบูด
นะคะที่ให้อาหารมันอยู่ได้ยาวนานนะพวกกลุ่มพวกไส้กรอกนะคะหมูยอแหนม
ค่ะ อืม ที่คุณหมอพูดมานี่ของโปรดแนนทั้งนั้นเลยค่ะ
นะคะสา รเจือปนทั้งหลายสารเคมีทั้งหลายหรือบางทีเนี่ยพวกอาหารทะเลก็จะมีพวกสารพวกนี้เยอะทำให้มันสดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือเป็นสารเคมีที่ใส่อยู่ในพวก หมูพวกเนื้อเร่งเนื้อแดงอะไรทั้งหลายก็เป็นตัวหนึ่งที่
อืม ค่ะ
ที่เป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดปัญหา หรือแม้กระทั่งในผักใบเขียวที่มีปัญหาเรื่องของยาฆ่าแมลง
ค่ะ ยาฆ่าแมลง
ใช่
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดสารพิษในร่างกาย
อืมซึ่งการอักเสบเรื้อรังในร่างกายก็จะก่อให้เกิดโรคอ้วนตามมา
ถูกใช่
มันจะเห็นเป็นผลยังไงคะคุณหมอคะการอักเสบเรื้อรังที่ว่ามันจะแสดงอาการยังไงอะคะ
โอ้โห มันได้
หลายแบบ
ทุกระบบของร่างกาย
อ๋อ
ตั้งแต่นึกอะไรไม่ออก
ค่ะ
brain fog ขี้ลืมนะเดี๋ยวลืมนู่นลืมนี่
อืม ค่ะ
ก็เป็นอันหนึ่งนะคะ หรือติดเชื้อบ่อยๆ อย่างเช่นบางคนอาจจะมีตกขาว
อ๋อ ค่ะ
ตกขาวซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือว่ามีฝีในหูหรือซิสในหูหรือหูน้ำหนวกนะคะหรือว่าแผลในปาก
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีตุ่มนูนขึ้นตามจุดต่างๆ เป็นแบบผื่นคันเรื้อรัง
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ
อืมโอ้โฮ
หรือบางทีก็เจ็บคอบ่อยๆนะ
ค่ะ
ท้องผูก ท้องอืดนะคะ ระบบย่อยไม่ดี
อืม
คือมันเป็นได้ทั้งระบบของร่างกายการอักเสบเรื้อรัง
ค่ะ
อาการก็ขึ้นอยู่ว่าระบบไหนที่เรามีความบกพร่องเยอะ มันก็จะแสดงออกเยอะ
อื้อฮืออย่างงี้คุณผู้ชมต้องสังเกตตัวเองแล้ว
ใช่
แบบนี้ต้องได้เวลาดูแลตัวเองแล้วซ่อมร่างชุดใหญ่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาเจาะลึกคุยกับคุณหมอกันว่าเอ๊ะแล้ววิธีการพิชิตอ้วนแบบยั่งยืนแล้วใช้ธรรมชาติบำบัดตามหลักของคุณหมอเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ใช่
หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซินสมุนไพร ลด น้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
คุณหมอคะอยากเรียนถามว่าการฉีดยานะคะช่วยลดขนาดกรามแล้วก็ทำให้หน้าเรียวได้จริงหรือเปล่าคะมีอันตรายหรือเปล่าคะ
การฉีดยาเพื่อลดขนาดกรามที่ทำให้หน้าเรียวสวยเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเป็นเทคนิคใหม่ที่ใช้ยาเดิมที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือ Botulinum Toxin หรือว่า Botox นั่นเองนะคะ การใช้ Botox เนี่ยมีจุดประสงค์หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะฉีดหางตาหว่างคิ้วหน้าผากเพื่อลดริ้วรอยนะคะ สามารถฉีดกรามเพื่อจะลดมุมคางได้ด้วย เอามาฉีดน่องในคนที่น่องโตเป็นปั้นได้ด้วยนะคะ โดยหลังฉีดเนี่ยค่ะ Botox จะอยู่กับเราประมาณ 4-6 สัปดาห์ ภาวะไม่พึงประสงค์หลังฉีดที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ ในกรณีที่ยาไม่ได้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เราอยากจะให้ไปอยู่ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในกรณีที่ไม่ได้ให้คุณหมอฉีดให้เนี่ยนะคะ ก็คือเวลายิ้มอาจจะรู้สึกยิ้มผิดรูป เหมือนกับเวลาที่ฉีดหางตาแล้วมีปัญหากรณีหนังตาตกนั่นเองนะคะ แต่ผลข้างเคียงดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยค่ะจะไม่อยู่กับเราไปนานเกิน2 สัปดาห์ถึง 2 เดือน โบท็อกซ์มีข้อห้ามสำหรับสตรีมีครรภ์แล้วก็ผู้ที่เคยมีประวัติแพ้ไข่ขาวหรือว่าอัลบูมินนะคะ ทั้งนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่สนใจอยากจะฉีดควรจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจค่ะ
หมอชวนคุยสนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2ของหมอชวนคุยนะคะคุณหมอขาแนนยังนึกไม่ออกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการลดความอ้วนอะไรที่นอกเหนือไปจากการกินยา ออกกำลังกายอดอาหารอย่างหิวโซ ถ้าเป็นแบบฉบับของคุณหมอจะพิชิตอ้วนพิชิตโรคด้วยวิธีอะไรอะคะ
ก่อนอื่นเริ่มแรกเลยหมอต้องตรวจ
ค่ะ
เพื่อจะหาว่า สาเหตุของความอ้วนในแต่ละคนนั้นนะเกิดจากอะไร
ค่ะ
อันเครื่องมือที่หมอใช้ screening นะคะง่ายๆคือใช้เหมือนกับใช้สกรีนดูง่ายๆก็จะเป็นเครื่องมือของ Total Bioscan นะคะเราจะให้คนไข้เนี่ย
อืม
test นะคะเพื่อจะดูว่าระบบร่างกายทั้งหมดมีอะไรที่มันผิดปกติไปบ้างคือเราไม่ได้เจาะระบบใดระบบหนึ่งเราดูทั้งหมดเลย
ค่ะ ดูทั้งหมดเลย
ดูในภาพรวม
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของระบบการทำงานของสมองนะคะว่ามีความเครียดไหม
ค่ะ อืม
มีสารสื่อประสาทในสมองที่ผิดปกติไปไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าสาเหตุของความอ้วนมันไม่ได้มีสาเหตุเดียว
อืม
บางคนเนี่ยสมองผิดปกตินะคะมีความเครียดสูงแล้วก็มีฮอร์โมนที่ผิดปกติด้วยนะคะบางทีเขาอาจจะมีไทรอยด์ฮอร์โมนที่ผิดปกติมีระบบฮอร์โมนเพศที่ผิดปกติซึ่งทำให้เกิดอาการบวมน้ำหรือบางทีก็จะมีปัญหาเรื่องของอินซูลินทำให้อ้วนง่าย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องระบบการย่อยและการดูดซึมการทำงานของตับที่บกพร่อง
ค่ะ
นะทุกอันเนี่ยมันลิงก์เข้าสู่โรคของความอ้วนได้หมดเลยนะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังหรือบางคนก็มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้
อา ค่ะ
นะคะเพราะว่าภูมิแพ้นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกายได้นะก็ทำให้มีอาการบวมน้ำได้เหมือนกัน
อื ม ค่ะ
นะคะหลายหลายอันพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้หมอจะต้องตรวจดู เหมือนกับดูในภาพรวมมีสารพิษเยอะไหม
อา
มีการอักเสบอยู่ตรงไหนมีการติดเชื้ออยู่ตรงไหน
ค่ะ
หาต้นตอให้เจอหมอจะทำหน้าที่เหมือนนักสืบ
อืมเข้าไปสืบในร่างกายในระบบต่างๆค่ะ
อยู่นั่นแหละแล้วก็เราก็จะนั่งคุยกันอ้าวดูซิว่าคุณใช้ชีวิตยังไงคุณกินอาหารยังไง
อืม
กินยังไงนอนยังไงออกกำลังกายมั่งเปล่าความเครียดสูงไหมทั้งหมดไอ้ปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้มันมีผลหมดเลยต่อการทำงานของร่างกายหลังจากที่เรารู้สาเหตุแล้วนะคะเราก็มีการเจาะเลือด
อืม ค่ะ
confirm ว่าสาเหตุที่เราคิดว่าเป็นใช่หรือไม่นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะดูว่าคนไข้เนี่ยมีผลข้างเคียงผลแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคอ้วนหรือยัง
ค่ะ อืม
นะคะถ้ามีเราก็จะได้ดูแลพร้อมกันไปเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหมอจะแนะนำให้คนไข้เข้าโปรแกรมปรับสมดุลนะคะโปรแกรมปรับสมดุลก็คือโปรแกรมพยายามที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีนะคะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นโปรแกรมปรับสมดุลเนี่ยเริ่มจากก็คือโปรแกรมการปรับการใช้ชีวิตนี่เองเริ่มจาก
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
อาหาร
ค่ะ
นะคะอาหารที่ทานก็ต้องเป็นอาหารที่ไม่ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็เป็นอาหารที่คนไข้ไม่มีปัญหาเรื่องของการแพ้หรือไม่มีปฏิกิริยา
อืม ค่ะ
นะคะเริ่มปรับระบบสมดุลนะคะในส่วนของระบบการย่อยและการดูดซึมนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการจะดูแลบำรุงตับทำให้ตับทำงานดีขจัดสารพิษได้ดีขึ้น
อื
นะคะ เรื่องของการให้น้ำเกลือที่ช่วยล้างพิษตับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ช่วยขับสารพิษออกทางผิวหนังนะคะแล้วก็จะมีในกลุ่มของอาหารเสริมต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องของระบบกำจัดสารพิษให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ อ๋อ
นะคะ
อันนี้คือต้องเข้าโปรแกรมเลย
อันนี้คือเป็นโปรแกรมที่เราจะมี1 เดือนนะคะคนไข้ก็จะมาดูอาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ อืม
มีดูแลตั้งแต่เรื่องของกายภาพบำบัดเพื่อดูปรับโครงสร้างของกระดูกนะคะ
ค่ะ อืม
ดูแลทั้งหมดทั้งระบบเลยการกินรับประทานอาหารการนอนนะคะต้องนอนให้หลับเพราะว่าการหลับเนี่ยเป็นการซ่อมแซมที่ดีของร่างกายนะคะนอนเวลาไหนตื่นเวลาไหนแล้วก็จะมี
ค่ะ อื ม
checklist หมดเลยคนไข้ก็ต้องทำบันทึกให้หมอแล้วเราก็นั่งดูด้วยกันคุยด้วยกันในแต่ละอาทิตย์ที่คนไข้มา
ค่ะ ค่ะ อย่างโปรแกรมนี้ที่คุณหมอบอกนี่มันเหมือนเป็นการปรับสมดุลให้กับร่างกาย
ปรับสมดุลของร่างกายใช่
1 เดือนนี่เราจะเห็นผลอะไรบ้างคะคุณหมอ
โอ้ยแน่นอนเห็นผลแน่นอนตัวที่คนไข้จะรู้สึกเลยก็คือคนไข้จะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังมากขึ้นแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ
โรคหรืออาการเมื่อสักครู่ที่เราเคยคุยกันว่ามีตกขาวบ่อยแผลในปากไมเกรนปวดศีรษะท้องอืดท้องอาหารไม่ย่อยก็จะดีขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
หายนะคะถ้าสมมติว่าผื่นเรื้อรังก็หายนะคะสิวเรื้อรังก็หาย
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหามันจะมาจากรากเหง้าอันเดียวกันคือนอกเหนือจากความอ้วนแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าร่างกายมีการอักเสบสูงหรือร่างกายทำงานไม่สมดุลมันก็จะส่งอาการไปได้หลายๆอย่างไม่ใช่แต่อ้วนอย่างเดียว
อืม ค่ะ
งั้นเวลาเราดูเราก็จะดูในภาพรวมทั้งหมดเวลาคนไข้ดีขึ้นก็จะดีขึ้นทั้งหมดผิวพรรณก็จะเต่งตึงเปล่งปลั่งสดใสเพราะอะไรเพราะว่าสุขภาพดี
เปล่งปลั่งอืม ค่ะ
คราวนี้ในคนอ้วนเนี่ยนอกเหนือจากโปรแกรมปรับสมดุลแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีอีกกลุ่มนึงที่หมอจะให้เข้าโปรแกรม Reset Metabolism หรือโปรแกรมปรับระบบสมดุลการเผาผลาญอาหารนะคะ
ค่ะ อื ม
ก็โดยให้เข้าโปรแกรมเขาเรียกว่า SC3
ค่ะ
HC3 นะคะคือโปรแกรมนี้มันมาจากเรื่องของการใช้ฮอร์โมน HCG แต่เราไม่ได้ฮอร์โมนเราไม่ได้ฮอร์โมนคนไข้นะคะ
คืออะไรคะฮอร์โมน ค่ะ
ฮอร์โมน HCG เนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่ ถูกหลั่งโดยมารดานะคะในขณะที่ตั้งครรภ์
อืม ค่ะ
คือมันก็ มีแพทย์เนี่ยไปสังเกตว่า ในมารดาที่ตั้งครรภ์ที่อยู่ในสงครามที่แบบอดอาหารไม่มีอาหารกินแต่ลูกยังออกมาแข็งแรง
อืม
นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ฮอร์โมนตัวนี้ของที่เกิดขึ้นในขณะที่เด็กกำลังอยู่ในครรภ์เนี่ย
เพราะอะไร ค่ะ
แม่ก็จะมีการปล่อยฮอร์โมนนี้ออกมาพอไม่มีแม่ไม่ได้ทานสารอาหารปุ๊บฮอร์โมนตัวนี้แต่ลูกต้องอยู่รอดฮอร์โมนตัวนี้ก็ไปดึงไขมันของแม่ออกมาดึงไขมันที่เก็บไว้ตามส่วนนั้นที่เป็นส่วนเกินเอามาแล้วก็เอามาให้ลูก
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นออกมาลูกก็จะแข็งแรง
อ้อ ค่ะอ๋อ
อันนี้คือสาเหตุที่เป็นที่มาของโปรแกรม
ค่ะ
SCG นะคะหรือว่าโปรแกรม SC3
SC3
ใช่
ค่ะ
ใน SC3 เนี่ย3นี่ก็มาจาก1การให้สารโฮมิโอพาธีอย่างที่บอกว่า
อืม
ถ้าเป็นของหมอที่หมอรักษาเนี่ยจะไม่ให้อะไรที่เป็นสารเคมี
ค่ะ
หลีกเลี่ยงการให้ยาหรือฮอร์โมนเพราะฉะนั้นเราจะใช้โฮมิโอพาธีก็คือธรรมชาติบำบัด
ค่ะ
ให้ธรรมชาติบำบัดเข้าไปเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมน HCG
อืม
ร่างกายมีระบบ auto ของมันจะมี auto mechanism auto ที่จะปรับซ่อมแซมร่างกายซ่อมตัวเอง แต่ว่าธรรมชาติร่างกายจะไม่ทำร้ายตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือมันจะสร้างฮอร์โมนนี้ออกมาในปริมาณที่ร่างกายเพียงพอที่จะ
อืม
นำมาใช้
ค่ะ
แต่ว่าคนไข้เนี่ยจะต้อง ควบคุมปริมาณแคลอรี่เนี่ยให้อยู่ประมาณ500แคลอรี่
ต่อวัน
ต่อวันใช่แล้วก็จะมีโปรแกรมอาหารให้ว่าคนไข้เนี่ยควรจะรับประทานอาหารประเภทไหนนะควรจะทานอาหารที่มีให้พลังงานต่ำนะคะ500แคลอรี่เนี่ยจริงๆฟังดูมันน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่มันพอนะ
อื
คือคนเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใช้500แคลอรี่ต่อวันเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ทำงานทำนู่นทำนี่ได้นะคะแล้วก็ให้ร่วมกับการรับประทาน
ม ค่ะ
homeopathy คือสารจากธรรมชาติ
ค่ะ
นะคะเพื่อจะช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะให้คนไข้เนี่ยทานอาหารเสริมในกลุ่มที่ช่วยในการขับสารพิษตับ
ค่ะ
นะคะทำให้ตับทำงานดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
แล้วก็ ควบคุมความเป็นกรดด่างของร่างกายให้อยู่ในภาวะที่ไม่เป็นกรดนะคะให้เป็นกลางเพื่อจะทำให้สุขภาพไม่เสีย
ค่ะ
นะเราลดน้ำหนักแล้วเราก็ต้องลดให้แบบสุขภาพดี
อืม อา
เพราะฉะนั้นเวลาที่ลดน้ำหนักไปแล้วเนี่ยคือไม่ใช่ลดจนแบบผอมไม่มี
ค่ะ
พวกนี้คือจะลดจนกระทั่งสุขภาพดีคือให้น้ำหนักเนี่ยอยู่ในน้ำหนักที่เป็นน้ำหนักของ
<chuckles> อา มาตรฐาน
ใช่น้ำหนักคุณจะเป็นน้ำหนักที่เหมาะกับตัวเรา
ค่ะโอ
คือไม่ใช่ว่าแบบว่าพอ
้ เข้าโปรแกรมแล้วก็จะแบบไม่มีแรงจริงๆไม่ใช
ผอม ผอมโซไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงทำนู่นทำนี่ไม่ได้ไม่ใช่อันนี้ทำแล้วกลับมีพลังมากขึ้นกว่าเดิมน้ำหนักลงสุขภาพดีสารพิษในร่างกายน้อย
่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะโปรแกรม SC3 นี่ใช้เวลานานไหมคะคุณหมอกว่าจะเห็นผลว่าเราเริ่มแบบเดือนเดียวเท่านั้นเอง
1 เดือน 3 อาทิตย์เนี่ยมันจะ reset ของมัน
ค่ะ
งั้นเราก็เผื่อการเตรียมตัวนู่นนี่นี่นั่นอีกประมาณเดือนหนึ่ง มันไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมปรับสมดุลก็1เดือนโปรแกรม
อืม ค่ะ
SC3 ก็1เดือนเพราะมันเป็น auto ของร่างกายที่จะขจัดสารพิษแล้วก็ปรับระบบของมันเนี่ย
ค่ะ
3อาทิตย์ก็เดือนเดียว
อืม เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองก็เห็นผลแล้วใช
อย่างงี้เราสามารถเห็นผลเลยไหมคะว่ามันจะวัดว่าเราลดไปเป็นกิโลๆแบบนี้ได้ไหมคะคุณหมอ
่ เห็นผลแน่นอนเห็นผลมากน้อยแค่ไหนหรือลดมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่า น้ำหนักเริ่มต้นของเราเนี่ยมันอ้วนมากขนาดไหนเพราะน้ำหนักที่ลงจะลงไปสู่น้ำหนักที่สุขภาพดี
ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นืแต่ละคนจะไม่เหมือนกันหรือบางคนที่มาจากสารพิษในร่างกายเยอะหรือมีการอักเสบในร่างกายสูงที่ทำให้มีอาการบวมน้ำอันนี้จะลงเยอะมากบางที 1-2 อาทิตย์แรกเนี่ยคนไข้ลงไป5กิโล8กิโล
ม ค่ะ ค่ะ
แต่มันคือของไม่ดีที่ออกไป
อืม ก็ขับของเสียออกไป
ใช่ขับของเสียออกไปส่วนตัวน้ำหนักจริงๆก็ค่อยมาเริ่มหลังจากนั้น
เอาพวก อืมคืออะไรที่มันแบบว่าอักเสบเรื้อรังหรือว่าเป็นสารพิษตกค้างก็จะถูกขจัดออกไปจากโปรแกรมนี้
ถูกใช่อย่าลืมว่ามันคือโปรแกรมปรับสมดุลมันหมายความว่ามันจะไม่ทำอะไรให้ร่างกายมันเสียหาย
ค่ะ อื
การปรับสมดุลก็คือการทำให้ร่างกายมันทำงานอยู่ในภาวะสมดุลทำงานดีขึ้นงั้นน้ำหนักที่ลงก็จะเป็นน้ำหนักที่ทำให้เราสุขภาพดีและเมื่อเราสุขภาพดี
ม ค่ะ
มันไม่อ้วน
ใช่ทุกอย่างจบค่ะพอไม่อ้วนก็สวยมีความมั่นใจเดินเลิศเลิศเชิดเชิดได้นะคะ
ใช่ จบ จบข่าว ใช่ ใช่สวยจากภายในหน้าตาสวยผิวพรรณเปล่งปลั่ง
เออ ตามแบบฉบับ ของคุณหมออัจจิมาแบบนี้จะบอกว่าวันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับแนนมากคุณหมอค่ะเราลืมไปเลยค่ะรูปแบบการลดความอ้วนแบบเดิมๆคืออันนั้นเนี่ยมันแค่ฉาบฉวยผอมจริงแต่ผอมไม่ยั่งยืนนี่ต้องผอมแบบฉบับคุณหมอแล้วก็ผอมแบบมีสุขภาพดีด้วยวันนี้ครบถ้วนเลยกับพิชิตอ้วนพิชิตโรคจริงๆนะคะต้องขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่แล้ว อืม สวัสดีค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าคุณหมอจะชวนพวกเราคุยเรื่องอะไรรับรองว่ายังคงอยู่ในเรื่องของความสวยความงามแล้วก็การมีสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนก็กลับมาติดตามกันได้ที่นี่เวลาเดิมนะคะวันนี้แนนกับคุณหมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ